นี่โอ้โห น้อยๆพอดีคำ ยำโป๊ะ ตึงตึงตึง <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนนะครับ จากลูกอีสานพากินพาเที่ยวบื้อพี่น้องอ่ะมื้อนี้ จัดแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าครับ เอาใจสายส้มอีกแล้ว เอาพี่น้อง ตำมะม่วงกะตอยครับ ใส่ปูนาโอ้ นี่โอ้โห โอ้ เอาพี่น้องมา เอาใจสายส้มแขวอีกแล้วเพีย เต็มถาดเลยครับ นี่ครับปูนา มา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  คืออยากกิน <laughs> สงสัยจะแพ้ท้อง นี่ครับ ปูนาปูนา ตำใส่ปูนาดองอ่ะ มะม่วงกะตอยเป็นลูกนี่ มัน พี่น้อง มะม่วงกะตอย หรือมะม่วงน้ำดอกไม้ลูกเล็ก เปรี้ยว สุดเท่านั้น มันปู ปูช่วงนี้ ขออนุญาตพี่น้อง ปูช่วงนี้มันๆพี่น้อง กลับมากันหน่อย ปอกสกัดนะ จวดจ้าด มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ บ้านสวนครับพี่น้อง เสียงนกเอี้ยง <coughs> กินเบิดเนี่ย แล่นหาห้องน้ำพี่น้อง <laughs> Where toilet? <laughs> มะม่วงกะตอยพูดถึง เอาไปเฮ็ดดอง เฮ็ดแช่อิ่มก็ได้เด้อพี่น้อง กรอบแฮง เอาอย่างคือฮ้องดี ฮางเพิ่นอยู่หม่องนี้ เอาพี่น้อง อันนี้ลุงอ้วนหั่นลง แล้วก็แบบเป็นลูก เป็นหน่วย หน่วยน้อยๆ พอดีคำ ยำโป๊ะ ให้ปูน้อย โอ้ พี่น้อง โอ้ สะใจอีหลี <laughs> มะม่วงกะตอย ลูกเล็ก หรือมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ นี่เป็นลูกน้อยๆ ครับพี่น้อง เอามากินส้มดีๆ เอากรอบ ลุงอ้วนตำใส่ปู นี่ครับ ปูนา ปูนาดองนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้านี่ น้ำปลาร้าใส่พริกป่นข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ผงชูรสแหน่จักหน่อย เหยาะด้วยน้ำตาลเพื่อเบรกความเปรี้ยว อ่ะ ก็ถือว่าแซ่บครับพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆ เฮ็ดกิน ช่วงนี้ลุงอ้วนเพิ่งหายไข้ ก็เลยจัดเมนูเปรี้ยวแหน่ ดูจักหน่อย แล้วก็มีหอมแดงครับ มาตัดความเปรี้ยว อ่ะ แซ่บๆ กับบรรยากาศดีๆ อยู่สวน นี่สวนมะพร้าว อ่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปูนปูน